สวัสดีครับ วิถีบ้านๆนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมตลาดน้ำ บ้านตาปิมนะครับ มากับน้องบอลนะครับนี่ฮะ วันนี้ปิดเทอมครับ ปิดโควิดตัวนี้ เดี๋ยวมาชมกันนะครับว่า เงียบเหงาขนาดไหนนะครับ นะครับ นี่ก็เป็นป้ายนะครับ แดดจะส่องหน่อยนะครับ นะฮะ บรรยากาศ จะมีสะพานไม้ไผ่นะครับ สะพานไม้ไผ่ บรรยากาศพระอาทิตย์ก็เริ่มตกแล้วนะครับ แดดส่องมากครับตอนนี้ ชมบรรยากาศครับ ดอกบัวก็ร่วงหมดนะครับ เป็นตลาดน้ำบ้านตาปิมนะครับ ผมก็เคยรีวิวมาแล้วครับ ตลาดน้ำ นะ ก็ปิด ปิดนานแล้วนะครับ ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ตั้งแต่โควิดที่แล้วครับ ก็ยังไม่ได้เปิดนะครับเพื่อนๆ โควิดทำร้ายมากเลยครับ ตอนนี้ ตลาดน้ำก็เลยเงียบเหงานะครับ เนี่ยน้ำใส บรรยากาศดีมากครับ มีบรรยากาศนี่ฮะ เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็น สะพานเดินนะครับ ก็จะมีแพนะครับเพื่อนๆ เนี่ยระวังนะบน ไม้ผุแล้วเนี่ย บรรยากาศ ข้าง ก็บรรยากาศดีมากครับ แต่ก็ ก็เงียบเหงาครับ ไม่มี ของขายนะครับ เพราะว่าปิดตั้งแต่โควิดก็เงียบเหงาเงียบเหงาไปเลยนะครับเพื่อนๆ ก็พาชมรีวิวพื้นที่ให้ดูก่อนนะครับ ให้น้องบอลเดิน พาเดินไปก่อน <laughs> พาไปชมนะครับ ไปตรงที่เรืออีกฮะ นี่ก็จะเป็นเรือก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ แต่ก่อน แต่ก่อนจุดตรงนี้จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ ก็เงียบไปหมดครับ นะฮะเพื่อนๆนี่ก็จะเป็นเรือนะครับ ก็จะมีอัตราค่าบริการทั้งหมดนะครับแต่ก็ ไม่ได้ครับปิดช่วงนี้ปิดกิจการก่อน ติดโควิดก็ปิดยาวตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับนี่ฮะ เรือก็สวยงามครับ เข้าพายได้ครับแต่ก่อน นี่ฮะ บรรยากาศ ก็เป็นเรือโบราณนะครับ เนี่ย บรรยากาศสวยงามครับเพื่อนๆนี่ฮะ เป็นแพครับ ปกติก็จะมีเรือนะครับพายรอบนี้ไปเลยนะครับ ลอดตามนี้ไปเลยนะครับ นะฮะ ก็จะมีแพเป็นร้านอาหารนะครับ นั่งกินบนแพนะครับ นี่ฮะ แต่ก็เงียบครับไม่รู้จะเปิดตอนไหนนะครับ นะฮะ เรือเนี่ยฮะ น้องบอลนะครับ บรรยากาศ นี่ก็เป็นศาลเจ้าที่นะครับ นี่ฮะ จุดตรงนี้ก็จะเป็นจุด call center นะครับ นี่ฮะ ครับเพื่อนๆนี่ฮะ จุด จุดให้บริการนะครับตรงนี้ นี่ฮะสวยงามครับเพื่อนๆ นี่ฮะ ครับ นะครับ อากาศสวยงามครับ นี่ฮะ เป็นจุด ก็จะเป็น ก็ใช้ไม้ไผ่ทำนะครับ ชมบรรยากาศ ตรงนี้จะเป็นแพร้านอาหารครับ บรรยากาศ ก็จะพายเรือลอดสะพานฝั่งนู้นเลยครับ ก่อนหน้านี้นะครับ แต่ช่วงนี้ก็ปิด ปิดไปก่อนนะครับ แพตัวนี้ก็จะมีร้าน อาหารก็ทำตรงนี้แล้วก็มา ให้นั่งกินกันนะครับสั่ง แพไปเลยนะครับ ครับ <laughs> ไปแล้วนะครับ <laughs> โดนลมก็ลอยเลย นะ ตรงนี้ก็จะมีกระท่อมอีกนะครับ นี่นะครับ นี่ นี่เป็นกระท่อมอีกจุดหนึ่งนะครับ จะมีแค่ ก็ บรรยากาศดีมากครับเพื่อนๆ เนี่ย บรรยากาศดีมากครับอันนี้ ติดที่ยังไม่เปิดนะครับ นะครับ เรือของฝั่งโน้นครับติดตั้งหมดครับตอนนี้ ครับ ครับคลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามนะครับ สวัสดีครับ